เมื่อเข้าไปคักๆเนี่ยโอ้เศร้าย่านนี่เพราะจิตของมันเข้มแข็ง
ลูกก็อยากลูกเขาไปนำปู่อยู่ได้แต่ว่าไปขอเลขนำเพิ่น <laughs> อยากได้ตัวดีไปฝาก FC ปู่
เต้
เมื่อนั้นไปยามปู่สารคามอยู่สารคามหันกะ ไปหน่อยสิพาไปขอเลขแต่ก็ไปนำเพิ่นขนาด
หลวงปู่กูเจ้าติ
ฮะ
กูเจ้าติ
บ่ค่ะปู่สารคามอยู่อำเภอสารคามนะคะเพิ่น
โอ้อันนี้เพิ่นอยู่กับ
ผู้เตี้ยๆน้อยๆดอก
<coughs> อยู่กาฬสินธุ์
ค่ะ
อยู่กาฬสินธุ์หลวงปู่กูแก้วกำลังเฮ็ดไอ้นั่น
น้ำ
แมวติ
แม่บ่เขาบัวปูมันหมอน
โยมมันล่ม
ค่ะ
คันเฮาเฮ็ดเป็นมันยังค่อยได้เด้คันเฮ็ดบ่เป็นมันบ่ได้เด้
แม่นอยู่ค่ะปู่ ส่วนมากก็ลุยหน้าลุยหลังอยู่ปู่ <laughs> จังว่าซ่องบ่ดังจักเทื่อแล้วปู่ซ่องบ่ค่อยดังนั่น
อืม
ถ่ายซ้ายก็บ่ค่อยเป๊ะจักเทื่อ
หลวงพ่อก็เบิ่งอยู่ เบิ่งของ FC นั่น FC นี่เบิ่งอยู่แต่ว่าเปิดไป
เคยเห็นของพรพระรวยจักเทื่อบ่ปู่
เคยเห็นอยู่แต่ว่า
โอ้สาธุ
เบิ่งอยู่แต่ว่าพอเข้าใจแล้วก็เลื่อนผ่านไปเลยนะ
ค่ะ
ของว่าพูดพูดพูดนี่ก็คือ
ค่ะ
หลวงพ่อบ่เรียกของผู้อื่นได้มาเว้าดอก
ค่ะ
โอ้มันต่างคนต่างทำมาหากินละเฮาบ่ได้ไปอิจฉาเขาจังซี่นะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ก็ แล้วแต่หน้าที่ของไผของมัน
นี่แล้วขาหันศพอยู่หมอไปนอนอยู่หมอเขาขาตัวใหม่ๆน้องกู
ย่างได้เป็นบ่ล่ะเป๊ะๆคือกันมันดอก <coughs> ปีนี้เราก็ได้หลายงวดอยู่เด้ ได้หลายงวดแล้วนะ
อืม
พอดีได้เลขเขาบอกว่าให้เอากล้วยมาสอง หวีแม่นบ่กล้วยมาสองหวี สองหน่วยว่าซั่นน่ะ ว่าได้คักแล้วเฮาว่าซั่นว่าได้ขึ้นมาถึงเถียงนาเด้ พอขึ้นมาเถียงนา <coughs> พอเยซูเลยว่า เสี่ยวหนังเอาหมอลำโพว่าซั่นน่ะ เอาหมอลำว่าซั่นว่า <coughs> เพียง หันหมอลำอยู่พุ่นละเฮาว่าซั่นว่า เอาไปนั่นไปว่าซั่นว่า ตื่นมายามมื้อเช้าหลวงตา สำเร็จบัดนี้ โอ้ยผมได้คักแล้วเรียกว่านี่ว่านี่ ไปเบิ่งฮอดสีรถไปบัด <laughs> บ่ล่ะ ได้42บ่นะ เดี๋ยวนั้นก็ไปฟาด42เลขออกมาได้ผู้ละ50 บาท <laughs> พุ่นเหมารถไปแม่ ไปกรมพระบ้านนะมือใหญ่เขาพุ่นนะ
ค่ะ
92ก็ซื้ออยู่นี่29ก็ซื้อ92นี่ซื้ออยู่ซื้อแต่92 92เลขมาออก29นะ
ค่ะ ตัวกันซื้อหน่อยมันบ่ปู่
บ่ซื้อจักบาท
<laughs>
ไอ้สำเร็จเนี่ยลูกน้องไปนี่ล่ะ แล้วก็ไป แต่ซุ่มมันได้ผู้ละ50 บาท อันนี้เขาเอิ้นว่าเป็นการสะเดาะเรื่องสะเดาะเสริมดวง
ค่ะปู่สาธุเจ้าค่ะ
การเราได้รดน้ำมนต์มันก็ องค์การปินทุนาตังอุปนังภมมาสบุดินวังอธิกเปสุอากโตปัจจปทุมังทิตวานโมพุทธายวันตานังสีโลเมเวเทวันจานาลาติภมเทวตาหตยังนาลากันเจวติวหติจปรเมสุลาปเทวิตนุกันเจวสัพพกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสติภวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเม อินทสวังมาอินทสวังภมมาสวังมาหภมมาสวังจักกวัติสวังมาจักกวัติสวังเทวสวังมาเทวสพุทธสวัง อรันตสวังสัพพสิทธิวิชาตรังสวังสัพพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุหุลุหุลุสวหายสาวังกุณังวาสะพลังเตสังวิริยังสิทธิกัมมังธัมมังสัจจังนิพพานังโมขังคุยกังทานังสีลังปัญญานิขังปุญญังภคยังยาสังตปังสุขังสิริรูปังจตุวิสติเทสนังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุหุลุหุลุสวหาย ยะโควายะคินิวายะกโปตโกวายะกโปติกาวายะคามัตโตวายะคาปริสัตโตวายะคาปจาโรวากุมพันโตวากุมพันติวากุมพันตโปตโกวากุมพันตโปติกาวากุมพันตมัตโตวากุมพันตปสัตโตวากุมพันตปจาโรวา นาโควานาคินิวานาคโปตโกวานาคโปติกาวานาคามัตโตวานาคาปริสัตโตวานาคาปจาโรวาปทุสจิตโตภิกขุงวาภิกขุนิงวาอุปาสกังวาปาสิกังวาคัตสันตังวานุคัตสยาจิตังวาอุปติเสยานิสินังวาปนิสี เสยานิปนังวาอุปนิปัสสยอิเมสังยัคขานังวายัคขานังเสนาปินังวาเสนาตินังอุสาเปตพังวิกันทิสบังวิรวิสวังอายังยะโขกันนาติอายังยะโขอวิสติอายังยะโขเหติติอายังยะโขวิเหติติอายังยะโขหิงสติอายังยะโขวิหิงสติอายังยะโขนมุจติติกตเมสังยะขานังวายะขานังเสนาปินังมาเสนาปินังอินโทสุโมวรุโนปะหรตปะโสปะสาปติจันตโนกามาเสโตจินุมันตุจนีมันตุจปานันโต โอปมัญโยจติวาสุโตจมาสลีจิตตเสโนจคันตโพนาโรราสาสโนสโพสาตาจิโลเหวะโตปุณโกกลติโยคุโรชีวโกมุจจลินโสเวสามิโตยุคันทโรโคบโรสุปเจโตจลีเนติจมันติโยปัญจลจาริติ เอ้า มาตัวเก่าที่นี่
อะไรปู
เอา
อะไรปูขน้อยขอซองไหม จะได้สัวข้าง
57นะ
57ตัวเก่าบ่ปู
นี่ว่า
57ตัวเก่า
57ตัวเก่าแม่นเนาะ
ยานอยู่ปู58มันดัง
อืม
ยานมันกลับมาตัวเก่า57มาก็จังอยู่เด้เนาะปูเนาะคนหงายท้องตึม
จังกันแล้ว
เออ สาธุ
อิติปิโสเทเทเทพุทธนาเมเมนาวิตังโสเยสุตังพุทธปิติเยตโจโจมาเป็นนางมังสังเจ้าจะมาเป็นเนี่ยอาทิปจงจะจงมาเป็นลูกตีเพชรคงคงอีสวรสวัสสุสอีพุทธปิตินามาอุมินามาพระทานโมวะพุทโธกังธรรมโมบังสโคปิตเจ้าแฝงฤทธิ์ปิดทวันตังเก้าพุทธังหายธรรมหายด้วยนะโมพุทธายะสิตัสสะนาจาริติเทิน
สาธุ
ลูกน้องอาลินอยู่ร้อยเอ็ดอะไรนะ โอ้ยเราถือจนว่ารวยเนาะ ซื้อให้ซื้อหน้าอยู่เนาะ
บ่ใครอยู่ได้ปู่
มาอยู่พี่กันนับมาเด้อ
ว่า
มันนับมาสามเที่ยวแล้ว ได้จะเรียกเล่าหรอวะ
เจอเขาเจ้ามาไปเลยไปเลย
เด็กเล่ามันอาทิตย์ละ3เทื่อมันได้ปูเนาะ
ฮะ
เด็กเล่าอาทิตย์ละ3เทื่อมันก็สิเป็นตะรวยเร็วอยู่ดอกปู แต่มันเข้าคุ้ม
วันจันทร์แม่นบ่
ค่ะวันจันทร์วันพุธ
เขาวันจันทร์วันพุธ
วันศุกร์ค่ะปู
วันศุกร์อีก
ค่ะ
เดี๋ยวโทรตัวก่อนอยู่บ่
ตัวเก้าน่ะ
หลวงพ่ออยู่นี่
โทรด้วยโทร
เดี๋ยวค่อยปุ๊บ
จำบ่ได้จำ
ไอ้ดอยเห็นนะพาไปได้สามงวด
ค่ะ
คนมันหลายเสียหลวงพ่อไปนั่งให้นะก็นั่งให้อยู่หรอกว่าเวลาเขาไปจุดธูปเนาะ
ค่ะ
พอถ้าจุดธูปก็นั่งให้ข้าวเดียวนะ
ค่ะ
สมุเจ้ามานั่งนี่เศร้าแล้วได้แล้ว
ค่ะ
ก็เจ้าได้สามงวดว่ะ
เจ้าแม่สองนางอยู่หนองคายบ่ค่ะปู
เราบอกว่าได้ฟัง
ค่ะ
เราสิเล่นหูจักเบิ้ลล่ะเราเบิ้ง ยังก็เขาเบิ้ล มองได้ดังๆเราเห็นเบิ้ลเราพาไปเบิ้ลแล้ว เหมือนว่าจะเขียนเลขโทรหรือเปล่า
ค่ะปู
มันสิหลายอยู่บ่
เขียนได้ซื่อ ออกพรรษายังไปเจอกันทั้งผู้แล้วว่าลงว่าจะไปอยู่ทั้งผู้
มันเข้าบ่
บ่ผู้นี่ผู้ งูทำงูบักอำ บอกกับโยมเรา บ้านหน้าคำน้อยก็เจ้าก็มาเนี่ย มางานศพ นิมนต์หลวงพ่อไปแสดงธรรมให้
อยู่ใกล้ทั้งเฮาบ่ ผู้พัน
ใกล้ใกล้
ใกล้ทั้งเฮาแล้วเนาะ
ใกล้แล้วคนน่ะเขตตากันโทษเนี่ย
ค่ะใคร
เขตตากันโทษ
ใครอยู่ค่ะปู่ค่ะ
ครับ
อยู่งานใกล้
ข้ามสะพาน ข้ามทางรถไฟข้าม รถไฟมากันเนี่ย
อืม
ยานี่ละ
ค่ะ
มันหนีไปแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วผู้เอื้อนมาให้วัน
อืม
สวดขึ้นเดียวเรามาเลย
ค่ะปู่
<laughs> พามาอาบน้ำนี่นะ
กับบางคนว่า ลูกไปแล้วบ่กลับมาจักเทื่อนี่เฮาก็ฮ้องขึ้นมาได้บ่ปู่ แบบไปเรื่อยๆไป
ก็เว้าเรื่องนี้ล่ะ
ค่ะ
ผัวเด้ผัวเด้
ผัว กับ FC ส่วนมากนี่มีแต่ส่วนมากสิอยากได้ผัวคืน
ผัวมันบ่ดี ผัวคันมันบ่ดีบ่ต้องไปเอามันขึ้นมา
ค่ะลูกก็วางซั่นล่ะปู่
คันมันดีอย่าเอาขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งก้อนสิเอาผัวนี่
อืม
มันต้องรับผิดชอบเด้มันต้องรับผิดชอบครอบครัวรับผิดชอบลูกเมียเด้
ค่ะ ค่ะ
แต่เอามันขึ้นมา
ว่า ส่วนมากไปติดสาวจังซี่ลูกก็บอกว่าปล่อยมันไปโลดว่าซั่นสิไปเอาคืนมาเฮ็ดหยัง
คันเฮาดีนะมันเดี๋ยวมันก็คือตอนเฮาคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ซักผ้าดีๆรีดให้มันหอบใส่เสียผ้ามันไปเลยว่าซั่น
ค่ะ
มันบ่มีเงินเอาเงินให้มันอันนี้คือความดีของเฮา
ค่ะ
เดี๋ยวมันไปตกทุกข์ได้ยากมันสิคิดพ่อเฮามันก็แล่นมาหาเฮาคือเก่าน่ะ
ค่ะ
อันนี้คือความดี คนมันอยู่ในวัย
แม่นบ่
เดี๋ยวปู่เขียนให้
อืม
แม่นบ่นี่
นี่แหละเนี่ย ก็อัน
เห็นปู่เขียนไหม
แม่นเห็นปู่เขียนใหม่ๆอยู่เด้อ
แม่น
เอาไปเสี่ยงเบิ่ง
ตอนเขามาปู่นี่ล่ะ
ตัวนี้เนาะปู่เนาะ
นะ
เขียน
อืมอืม
เอาเจ้าข้าไปลง ไปแล้วสิ คอยเล่นแต่เล็กไรดอกคอย มือเศร้าเอาหันหน้าเข้ากัน สององค์เลยเล็กไรซุ่มมันนี่มันสิสวยแล้วมันสิมาเองเลยเนี่ย
ค่ะปู่
ตกมาเอง มันสิเป็น เหล็กไหล เหล็กไหลซุ่มนี่มันแห้ง เขาเรียกว่าเหล็กไหลสุริยันราชา
ค่ะ
มันแห้งเลย
อืม
ตกเป็นรูปหลวงปู่ทวดมาเลย
ค่ะ
อืม
อันนี้
ปู่มีบ่ค่ะ
ฮะ
ปู่มีบ่ค่ะ
อันนี้เราอยากได้ปู่
อยากเห็น
<laughs> อยากเห็น
นี่บ่
บ่ได้อยากได้ก็ว่าท่านได้ดอก
เนี่ย
คันที่ได้ต้องออกพรรษา
ก็ชมบารมีซื่อก็ได้ค่ะปู่
เอามัน ชมชม ชมบารมีเนาะปู่เนาะ
ตอนนี้ออกกันนะ